สบายดีพี่น้องสบายดี
เบิ่งลูก โอ้ย
FC ทุกคนปุ
เออ้กราบสบายดีพี่น้องมึงลูกหา
ย
ขอบใจลูกหลายๆเด้อมึงกู
ป้า ดู
แม่นเพิ่นนะฮะผ้ามา
คนกูเด้อ เอาคุย
อุ้ย หาผ้ามาล่อ
จะมาแม่นแท้
ป้าโถ
ลูก เห็นแก๊สกันล่ะ น่า
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆเอื้อยทางไทยเพิ่นฝากมาให้พี่น้อง
ขอบคุณลูกหลายๆบุญขำนำสู้เด้อเฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อเงินไหลน่องต้องไหลเก่า
เอาได้ใช้เอาตัวไหนลูกอีลาตัวไหน ไหนลูก เอาตัวไหนบาทนี่
เต็มกระเป๋าเจ้าอยู่ฉุกงามเด้
เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน เอาดูเอาตัวไหนเอาตัวไหนเฮ้ย
อ คิดจริงได้ขอให้ได้
ใช้เอามาเถ่าดู มาให้เถ่าหนึ่งมา
จมความมุ่งมา่ปรารถนาแหละคือจะได้เงินก็ได้เงินคือจะได้ทอง
ใช้ตัวไหนมาให้เถ่าดิ
นี่แล้วไปตัดเสีย
ก็ให้ได้ทอง
ป้าโถ
ใช้ให้เถ่ามาให้เถ่ามา ให้เถ่าแน่
ยายเอ๋
สาธุเดี๋ยวจะพ่อมันจะซื้อมี
ถือมีดมาลูก
ใช้ให้เถ่าแน่
ป้าโถพี่น้องขนม
เก็บสเก็ตแล้วมีก่อเลย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ทางไทย
แก้แล้ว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 
เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหนเอาตัวไหนบ่
อ่ะแกะอีกด้วยสองกล่องนี่
แกอีก
บายดีปลาลุงก่อนบายดีปลาลุงงามๆก่อนงามๆดิ บายดีปลาลุงงามๆก่อน
อันนี้ก็เก็บข่าวซะแก
เจ้าก็ใส่เสื้อเลยตี้
เก็บปากแก๊สซะใจ
คุณป้าเด้อป้าเด้อ
โอ้ยถ่ายทำมือกูนี่
เออ
เออใช่
เขาจะอาบน้ำนอกตัดผมมา
เฮ็ดยังนี่
มี
เสือกระบนุ่งของฮากระตัดผมมา
ติดตามยังนี่ตามนี้ อ้าวแต่จะอาบน้ำเลย
เออมัน
เกือบบ่ทันพี่น้อง เกือบบ่ทันยูกิแก้ไปแล้วกล่องหนึ่งพอมีสี่กล่องเด้
มามีนะ
แกก็เป็นบึมบั่มบึมบั่มโลดเพิ่นก็ได้อู้
ยังเฮ็ดยังอันนี้แกนี่ลูก
ว่ามันจะแก้ต้นนั้นไปอีกแล้ว
พี่ลูกพี่
อีร้อยอีแล้วพี่แล้วอันนี้
นี่กล้องไม้นี่
ว้า
ป้าโท นี่มาม่านี่ป้า
อ๋อ
โทอุ้ยร้อยขนมขาไก่ลูก ป้าโท
ยาเขียวเจ้าจะคิดบาท
นี่ยาย ยาเขียว
ใช่
พี่เด้ดิ โอ้โห
ยาเขียวเลือดบาทเลย
มาแก้วออกมากองกัน
ใช่ใช่ใช่
พี่ยาเขียวน่ะเด้นี่
เออ เชื่ออีร้อยก็มันสิแก้เบิด
ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยแกะกล่องมือนี่
เลี้ยงอะไร
เอาถ่ายเลยผมเด้อผมไปบอก
อุ้ยอันนี้หมักถั่วหมักอะนะของปลูกเครื่องปลูกไอ้นะเอา
เออ
อาหารมาปลูก
อีหยังอันนี้ขนมบ่
ขนม
มาไม่เอาหนึ่ง
แกแต่ก่อนมีสามกล่องนะ
มันมีสามกล่องนะคะ
ไปแกโอ้ย
เขาเออคุกกี้
คือคืนขนาดเลยเก๊กล่องมือนี่
ได้เลยเด้อคุกกี้
อุ้ยขอบใจหลายๆเด้อบุญคำนำสู้เด้
ยายแล้วได้ยามอง แม่
อ
มาให้หนูในที่กล่องหนึ่ง
เฮงๆรวยๆสาธุ ว้าย
ใจ
เอาไปเก็บไว้
มีสามกล่อง
ขอบใจเด้อคุกกี้อร่อย
ใช่ลูกเอาอันนี้ลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เครื่องปลูกกันนะ
ตัวนี้คือบ่เห็นคือกันนะ
ไม่ใช่เครื่องปลูกนะ
นี่นะ
เดี๋ยวเอาเบิ่งหน่อยเอามาเบิ่งหารุ่นได้แน่
คนละรุ่นนะตัวนี้
ผู้หายากหาซ่านะ
บู๊ยหาแต่กับบ่เห็นหากับมาเจอนี่เนาะ
มันจะปลูกมันจะรี
โอ้เพิ่นไปเมียนซะก่อนตัวน่ะ
มักซีรีส์คำนี้เราว่าเป็นต้นเตี้ยบ่เบิ่งอ่ะ
ฮะ
ยังอันนี้คือยัง
บ่มักซะนี่ยาวไปเลยไอ้นะ
บ่ยังคือยัง
สี่กล่อง
เบิ่งด้วยใจ
โอ้นี่มักจะรีปุ่ม
เออนั่นน่ะ มักซีรีส์ข้าวเหนียวนั่นมักซีต้นเตี้ย
อันนี้เฮ้ย
นี่ดิ เอาเตียงแบบ
แฮปปี้
โอ้ยเลยอะไรกองอยู่
แฮปปี้ทวิน แฮปปี้ทวิน
เอาเจ้าว่านี่มันโมแมน
ว้าย
ก็คือกันนั่นแหละอ่ะเฮ้ยเอาแม่นเฮ้ย
เนี่ยกันเหรอวะโอ้
มันยกให้เบิ่งแน่
อันนี้ ข้าวโพดพันธุ์
โอ้ประคองอันนี้สุดเลย
อันนี้เฮ้ย
ของนั้น
เออ
ทำอยู่แล้ว
อันนั้นรุ่นนี้ยังอ่ะนะน่าจะเกิงเราได้อันนั้นแหละ
เป็นของเน็ตเพลย์โอ้ยขึ้นเหยียบไปเลย
เกี้ยวอย่าเหยียบลูก
โอ้ ขนมนะเอาลูกเอาลูกน้ำในใจมันสิเหยียบแต่
เอาใส่กล่องเฮ้ยเอาใส่
อันนี้ใส่กล่องนี่บัดนี้
ตัวขนมนี่
กล่อง
อันนี้ใส่กล่องใหญ่ไว้นี่
เออเออ
เอาไว้ เอามาค้ามไว้ก่อน ไม่ไหวครับ
ไม่
มึงจะทงไหนก็เอาเด้อผู้บ่อยากหนึ่ง คะแนนอย่ามากินหนึ่งนะหมู
เลิศขนาดพี่น้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ พี่ที่ฝากมาให้
ไก
อีหยังอันนี้ยาอีกบ่บ่เนาะ
่หัวไทยปืน
โอ้ยจะไปคดีมันเสียเนี่ย
ได้มาข้าวโพด
ตัวนี้ ของมันบ่
ใช่
ของมัน ของมันบ่ ขนมกับเรือก่อน
มีกำพูนอนเช่าจิบหลังเลย มันนุ่ม
เบิ่งหาตัวนี้นะรุ่นใดนะ
นั่นนะอ่านมึงดู
รุ่นหอมๆนี่นะ
ยากอีหยังก่อน
เนี่ยที่ลูกเก็บเบียดดิอย่าเข้าไปลูกบ่เข้าบ่เข้า
พังพรแม่ตัวนี้
ตั้งพร
ยาหม่องสมุนไพรพัง
อ๋อว่ะ
โอ้เด็กพักผ่อนหอมไหม
พรสูตรซอง ใครมึงดูฟัง
มาลง
โอ้ครับเลย
น่าน
นะของกล่องโลก
นั่น ของอี ของอีแม่ได้เด้ยาหม่องบัดนี้ก็บ่ได้ไปหาหลอกคอซื้อแล้วเด้
อืม
เขาเด็กพักผ่อนนี่จ้ะ
บ่
มันหอม
แม่แล้วตัวนี้เนาะ
นี่นี่
เด้โดโซมันเฮ้ย
เบิ่งอ่านเลย
เบิ่งเนาะ
ออกที่ลูกออกออกหมูนะเออ
ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่เด้อที่ผาของมาให้
เอาของเสือไว้นะ เอาของไว้นะมีนะ
อันนี้ไข่โพจะโพดะโอ้ยแมนยอดเออ
กงถือ
แมนชุดยอด
เครื่องคูกันนะ มึงเตรียมขุดคุ้มโลดบ้าน
เดี๋ยวจะไปกิน
ชุดยอดชุดยอดแมน โอ้ยเนาะ ทางพอดีเซ่แล้วปลูกไข่หน้าพุ่นแหละมันจะ
ใส่ทั้งเชิง ทั้งเชิงบ่ได้ดันลง
แก่ไปเมียนละบาดเนี่ย
มันขายแล้วมั้ง เอาไปสิ
เปิดอีร้อย
ออกทุกป่าที่ลูก
อีร้อยมันจ่อยไว้แล้วมันก็เบ่งไว้ค่ะมันกินนะ
อืม
น่ะนะแก้มมันป่งขึ้นนะ
โอ้ยนมบดจังไรอยากกินนมอะไรก็ดูให้
เจ้า ชีวะตั้งแก้มมันขนาดปลากับกบเรายังมาเสื่อมปลาเลย
นี่ <laughs>
ฮะ
เชื่องยังเชื่องอีก
ฝากกบๆนะ
เออเห็นได้เตี้ยแต่ไปจอง
เอาไปเลยนะ
ไปถอกอยู่ ไปเชื่องเนี่ย ปลากระจักหน่อยมันสิเต้นเข้าปากเขาโป้มันไปดักห้องปลาอ่าตัวผงใส่อยู่
ได้มะขามพร้อมได้เครื่องปลูกพอมาดูย่ายเครื่องปลูกนะมาเบิ่งดูค่ะม่อนี่นะ
อันนี้ อันร้อยอ่ะ ที่นั่งที่กินเบียร์มันจะแก้ยัง
อืม
นั่นนะมันเจ็บไปอีกแล้วว้าย
นี่มัน เอ้ยม่วน
มามาสิแกมาไว้ลงมา
หวาน
แท้แน่นอน
เฮ้ย สามสิปลูก ปลูกเบิดนี่กัน บ่ได้ว่าแต่กิน
ลูกว่าเขา เบิกให้หน้าแล้วก็จะปลูกให้หน้ามันจะงาม
เอ้ยเฮาบ่ปลูกพ่อหมู่เฮ้ยเฮาปลูกน้ำลังหมู่ เออเฮาจัง
ให้หน้าได้ใส่ให้หน้า
อันเฮาปลูกน้ำลังหมู่
กูจะเอาให้เทิงแล้วกูเนี่ย
เฮาปลูกน้ำลังหมู่เฮาน่ะเออ
เป็นคุ้มก็ได้
ป้าหมักสลีคักแท้เลย
เป็นคลองมาลูก โอ้ยตีนะสิแก้ให้นี่นะเฮ้ย ลืมสื่อเนี่ยบูมแกลกมา
เนี่ยพวกกูแล้วแต่เก่าเลย
อันนี้เป็นคุกกี้อันนี้นะ
เบิ้ลหมอคนออกมาผมไม่แนวเอา ลูกกู มันได้พ่อบาทแล้วหมดเลยเห็นพอไปก็รีบเบิ่งเนี่ย เบิ่งปุ้งเบิ้ลโลละเศร้าลงไง
จุดนั้นนั่นตัวมันอยู่
เออ เป่ากุ้งใส่แก๊สมันก็บีบเล่นจนเบิด
ยังลูกในมักสลีได้อลูกอันนี้ แกะมึงดูเฮ้ยน้ำเจ้านะขอกระลุ่นเจ้าแกะได้ก็เจ้ากะบ่แกะแล้วจักเถื่อ
มันเก่งอ่ะ
แตกไหมมันจะรีบแตก
โอ้ยไอขอกๆไร ไปเอ้ย
บ้านล่างบ่ซื้ออันนี้นะ
ใช่อันนี้
เออ
ไอ้ของอัน ของป้านางละสื่อ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอบคุณทั้งป้าแล้วก็ขอบคุณทั้ง พี่อยู่ทั้งไทย พี่นะก็คันทั้งบ้านเฮาก็เอิ้นเอื้อยแหละเนาะ
เนี่ย
ขอบคุณเอื้อยหลาย
ได้แล้วลูก ว้าว
ๆลูกสาวของป้าเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ยสามสิปลูก
เจ้าสิปลูกแล้ว
เอาตัวไหนอีหลาจะเอาตัวไหน
ปลูกมันเนี่ยนะ
ขอบใจเด้อเอื้อยเด้อขอบคุณหลายๆ
กินนะ
คุกกี้
กินนะ
เอาอะไรวะ เอาไปอีก
ฮะ
แต่มึงอยากได้มากระบอกไปสั่งนะ
ไปให้มันใหญ่
แซ่บนะแซ่บไหม นี่แบบนี้มันสิแซ่บนะ แซ่บเบิดกูแบบ คุกกี้แพงก็ได้นี่บ่ได้ถือๆได้เด้อ
อันนี้ใส่น้ำจิ้ม อันนี้ใส่น้ำ
เอาเมียน
เอาใจก่อนเอาใจจังงัดไว้ เอาเป็นเมียนไปป่ะเนี่ย ว้าย
ไม่ว่ากินตะกี้กูกินนะ
บรรเทา อาการ แมลงกัดต่อย ขนาดและวิธีใช้ ใช้ทาบริเวณมีอาการ แมลงกัดต่อย
มาเจ้าน่ะเศร้าแล้วนะ
จะได้เอายาเหลืองไปโปะใส่
มึงเห็นอยู่บ่เดียว
เห็นนอนๆแก
แมลงกัดต่อยเด้อตัวนี้เนี่ยท่านี่
เออ
ยังต่อเอามาท่าโลด
เดี๋ยวนวดเป็นด้วยนี่มึงแม่ง
นวดเฉนก็ได้นวดเอ็นก็ได้
เอาจุ๊บเนี่ย
ให้จังบริญาตกันนะเด่นนะผู้ที่จะกล่องอุ้ยยังอันนี้
ง่ายยัง
โอ้หมากอันนี้ก็มาเฮ้ย
นี่
หมากตะน้อย
ใช้หมงโม่ปุ่มเลย
ใช่หมากมูใช่มีจังอันพอเอามาบุอุ้ยหมากเขืออันนี้เด่นนี่หมากเขือ
เครือข่าว
เออหมะเขือขาวไปเฮาซื้อเขากินนะ
นี่มานั่ง
เฮ้อ
มาเสือนี่ปลูกอยู่โคกเด้อจะไปปลูกในหน้าเด้อ
เออปลูกอยู่โคกมาจังได้กินโด้นๆ
โอ ยขั้นใหญ่ขั้นมากินเมื่อไหร่
ไม่ใช่จะเห็นอยู่หมักมูนะพ่อ
ขั้น
จักเลย นี่ก็บอกซี
ไม่ใช่จะหมักมู
นั่งทีนี่
ยังอยู่ทงหนึ่งนี่นะนี่พอเบิ่งบ่เบิดเอามา
พัก
อันนี้ป้าอีหยังนี่เฮ้ยสุขุมวิท มักถั่วแล้วใจนี่
หมดทั่ว
ป้าโถ ซ้ำสิปลูกบาทนี่
มันยังพัก
อีหยังอันนี้
อันนี้หมดทั่วอันนี้
ของห้องโปะ
พอปอนี่
อันนี้คล้ายๆพักกวางตุ้งมันบ่
เออเฮ้ยนั่นแหละ ร้อยมาไว้นะกินนะลูก
เมื่อนี่บอกโม่
อันนี้
เด้หมกโม่นี่
อีหยังเฮ้ยอันนี้
ใส่
นี่
ใจผักสลัดแหละเด้นะ
เออ
อุ้ยเห็ดยำสลัดกินน่ะ ได้หมักพริกอันนี้ นี่หมักโม่นั่น
เออ
ใจหมักโม่อีนั่นนี่
นี่
อันนี้
หมูหวาน
อันนี้หมักสลัดอันนี้
โม่ใหญ่เด้มันเป็นโม่
เออหมักหมูจินตลาไงเดี๋ยวผักบงพอนี่บาดนี้
โอ้
ผักบุ้งมันทุกหวาน
อุ้ย อุ้ยนี่แหละ
แตงโม
ชามชิปุกอันนี้
โอ้เอาไว้ลูกเอาไว้เอาเนาะ
ลงคุณนานผักบุ้งก่อน
น่ะไปคุณนานผักบง
เบิกเบิกหายหน้าน่ะกู
เอาหอมปอก
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ว่า
ไปกันไหนมันไม่แนวกัน
ขอบคุณหลายๆป้า
เอ
มันเราไม่แนว
อ
ขอบคุณป้าทั้งขอบคุณพี่หลายๆที่ฝากมาให้
กิน คิดว่าแนวกินบอกคิดว่าโม่ คุกกี้คุกกี้
ช่างชิปุกพอเอ้ยบาดนี้
ให้บอกคุกกี้
โอ้ยยากได้ปลูกวงโม่น้ำอะไรนี่เนาะ
เพิ่นว่าเป็นบ่ กระปูมังโม่ขนาดนี้ ใส่ทงมังโม่น่ะ
สิ
บักหลายเติบเลยค่ะ
โบราณเลยหรอก
ได้อยู่บ่ร้อย
มันได้อยู่ต้องหาหรอก
ได้แล้วก่อน
500บ่
บ่ฮ้อนะเลย
เบิ่งเอามาเบิ่งแก้ดูค่ะพ่อ <coughs> ยังบายบ่คักซ้ำ
คันเราจะว่าแท้ๆกันประมาณ
ใส่มังโม่
500 คุ้มหนึ่งเงินได้อยู่ ในซองในซองใน
บ่ฮอด
มันหลายอยู่ได มันน้อยเดียวนั่น
อันนั้น
คุ้มละซองในซองใน
เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดผักตูใส่เด้อ เถื่อกูอยากเมือนา เถื่ออยากเมือนากับ อยู่เฮือนก็ได้คนอยู่กับพ่อ
ตู้ไว้ใส่
ผักตู
ส่ำนี้แหละพี่น้อง